ต่อวัดรอบ CBR นะครับ ใส่กับโซนิกนะครับ มาดูกัน มือสั่นหน่อยนะ มองไม่ชัดอ่ะ ตรงนี้ไอ IGN นะครับ เป็นไฟจาก ไฟบวกนะครับ ข้างบน GND เป็นกาวนะครับ ไฟลบนะครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งนะครับ พันนะครับ มาจากสัญญาณพันเซอร์นะครับ จากจานไฟนะครับ ดูรอบดูรอบ สัญญาณพันเซอร์มาจากช่วงตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะทุเรศ มันจะมีของผมมีอยู่3เส้นนะครับ ขาวเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ ต่อจากเส้นน้ำเงินนะครับ ถึงจะติดนะครับ มาดูของโคโซ่นะครับ ใกล้ๆกัน 1,500 1,600 1,500 กว่า อันนี้ก็พอๆกันนะครับ ใกล้ๆกัน จบแล้วนะครับ